อุ๊ยไหนๆก็วางให้หมดแล้วอะ
ได้ครับพี่
วางให้หมด <laughs> เอาให้ครบทุกแบรนด์ด้วยลูกมาเพราะว่าในเครือเทอรี่กรุ๊ปเนี่ย มีสินค้าหลายตัวมาก เอาให้หมดเลยลูก ไม่ค่อย tie-in เท่าไหร่เลยอะ
ไม่ต้องทางการมากนะครับเราชิวๆได้เอาตามสไตล์
อ่ะชิวๆได้ชิวๆ ชิวๆแต่มีไมค์โอเค ได้เลยค่ะ
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับพี่ปาล์มสไปซี่นั่นเองครับผม
สวัสดีค่ะหมาบูไฮนะคะชื่อปาล์มหรือว่าปาล์มสไปซี่ค่ะก็ตอนนี้จริงๆอ่ะอาชีพหลักคือเป็น partner กับแบรนด์ออนไลน์อยู่ตอนนี้แต่ว่าตอนนี้ที่คนเห็นเยอะๆก็คือเป็น content creator ใน TikTok นะคะยอดติดตามก็ประมาณ 300,000 นิดๆค่ะแล้วก็เป็นลูกสาวร้านราดหน้าด้วยอพอลโลตอนนี้ที่แบบว่ากำลังฮือฮาอยู่ในโซเชียลนะคะแล้วก็เป็น partner เป็นหุ้นส่วนกับร้านปิ้งย่างที่บางแสนนะคะกิวเอ็นยากินิกุแล้วก็กับป่าชาบูแล้วก็ร้านยาวีเวลที่โตชินบางแสนค่ะ
ครับผมงั้นก่อนอื่นอยากจะถามพี่ก่อนเลยว่าพี่มีธุรกิจกี่ประเภทครับแล้วก็ให้บริการหรือว่าขายสินค้าอะไรบ้างในแต่ละธุรกิจคร่าว
โอเคจริงๆอ่ะพี่เริ่มมาจากขายปลีกขายส่งออนไลน์เป็นเครื่องสำอางเนาะแต่ว่าณตอนเนี้ยมันกลายเป็นตลาดที่ไม่ได้มีตัวแทนมาสต็อกเหมือนเมื่อก่อนมันก็เลยจะเป็นตลาดที่มี affiliate แล้วก็ขายออนไลน์แบบขายปลีก100%แล้วก็อีกธุรกิจหนึ่งก็คือธุรกิจที่บ้านก็คือร้านราดหน้าอยู่มา30จะเข้าปีที่40แล้วนะคะก็คือเป็นธุรกิจขายอาหารเนี่ยแหละแล้วก็ที่เป็นหุ้นส่วนอยู่ตอนนี้ก็มีอาหารเหมือนกันแล้วก็มีร้านยาที่เป็นงานบริการค่ะ
ๆอืม มันมีหลายธุรกิจแบบเนี้ยผมอยากรู้ว่าแต่ละธุรกิจที่พี่ เริ่มที่จะเป็น partner หรือว่าเริ่มสร้างขึ้นมาเนี่ยมันมีความเชื่อมโยงกันไหมครับแต่ละธุรกิจ
จริงๆ ถ้าเอาตั้งแต่ตัวแรกเนาะเทอรี่มันเกิดจากความที่เราเป็นคนรักสวยรักงาม
อืมฮึ
ความชอบความรักสวยรักงามมันก็เลยเกิดมาเป็นแบรนด์สกินแคร์แบรนด์แตกออกมาเป็นพอแบบผิวสวยปุ๊บมันก็ต้อง makeup เนาะก็กลายมาเป็นเครื่องสำอางแล้วก็ต้องสวยจากภายในก็มีอาหารเสริมออกมามันเกิดจากตัวเองก่อนแล้วก็เราต้องดูด้วยว่า
อืม
เวลาเราขายอะไรเราต้องดูว่าคนต้องการอะไร
แล้วอะไรเป็นแรงบันดาลใจให้พี่เริ่มต้นธุรกิจที่หลากหลายคะ
จริงๆอะตอนแรกอะเป็นอะหลักๆเลยนะพี่เป็นคนที่ขยันมากดีดมาก energy เยอะมากคือตื่นมาพร้อมที่ทำงาน18งานได้เลยแต่ว่าไม่ได้แบบเริ่มทุกอย่างพร้อมกันใน day one เราต้องแบบจับตัวหนึ่งให้มันนิ่งก่อนพอตัวหนึ่งนิ่งปุ๊บเราถึงจะขยายไปตัวสองมันไม่จำเป็นต้องเลือกเพราะเราสามารถทำทุกอย่างได้ถ้าเราบริหารเวลาเป็นอืม
อืม แล้วพอมีหลายธุรกิจแบบเนี้ย
อืม
เราใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะ handle ก็คือควบคุมจนมันเข้าที่เข้าร่องเข้ารอยแล้วก็อยู่ตัวได้
จริงๆอ่ะเป็นปีหลักปีอยู่แล้วไม่ใช่ว่าวันสองวัน
อืม
ทำได้เนาะ
จุดแข็งของเราคืออะไรครับ
คือคุณภาพของสินค้าต่อให้วันนี้แพ็กเกจสวยราคาถูกมากแต่สินค้ามันไม่ได้มีคุณภาพอ่ะพี่รู้สึกว่ามันอยู่เอาใจคนไม่ได้
ถ้าของมันดีมันขายตัวมันเองได้
ถูกต้อง
แต่เราก็ต้องมีกลยุทธ์ใช่ไหมครับในการที่จะพามันเข้าตลาดแล้วก็ครองใจคนซื้อได้
ใช่ค่ะ ตลาดบอกต่อตลาดบอกต่อเนี่ยพี่ว่าเป็นตลาดที่มั่นคงแล้วมันใหญ่มากเพราะมัน work กว่าการที่มีพรีเซนเตอร์ด้วยซ้ำก็ต้องกลับมาที่เรื่องของคุณภาพอีกถ้าคุณภาพดีต่อให้เราไม่ได้จ้างอ่ะเขาก็บอกต่อกันเอง
มันก็มีกลุ่มบริโภคที่ต่างกันถูกไหมครับ
ต่างกันมาก
แล้วเราเข้าถึงเขาได้ยังไงบ้างแต่ละกลุ่ม
เอาจริงๆถ้าเป็นอ่ะเอาที่จับมาตั้งแต่เด็กคือร้านราดหน้าเนาะ
ครับ
ร้านราดหน้าเนี่ยพี่มองว่าทุกคนต้องกินข้าวอ่ะมันเป็นอะไรที่ง่ายมากเพราะว่ารู้สึกว่าเพศไหนก็กินได้
อา
อายุเท่าไหร่ก็กินได้ มีเงินมากมีเงินน้อยก็กินได้เพราะมันเข้าถึงง่ายแต่พอมาเป็นตลาดสกินแคร์ปุ๊บโอเคตัดผู้ชายเนี่ยอาจจะตัดทิ้งเลยเพราะว่าส่วนน้อยมากที่จะมาดูแลตัวเองส่วนน้อยที่จะทาลิปอะไรเงี้ยเราก็จะไปเจาะที่ตลาดกลุ่มวัยรุ่นที่เป็นผู้หญิงอาจจะเป็นช่วงมต้นมปลายไปถึงมหาลัย
ครับ อืม
และทีนี้พอเป็นวิตามินเนี่ยพี่จะตีตลาดคนที่ทำงานไปจนถึงวัยที่แบบ40-50เลยเพราะว่าจะเป็นช่วงที่เขาต้องเริ่มดูแลตัวเองละคอลลาเจนหมดละต้องเริ่มเติมละอะไรเงี้ยตลาดที่เป็นร้านยาร้านยาเนี่ยจริงๆใครก็เข้า
อา
มันก็จะแบบเขาเรียกว่าอะไรเราต้องเรียนรู้จากพฤติกรรมของผู้บริโภคหลายๆรูปแบบ
อืม
ก็ลองผิดลองถูกนะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเวลาผลิตสินค้าออกมาตัวหนึ่งอะเราต้องคุยกันก่อนแล้วกับทีมว่า
อา
เราขายใครทำให้แบบพอเราวางกลุ่มลูกค้าได้มันสามารถไปต่อได้ว่าเราแพ็กเกจแบบไหนตีโจทย์ใครตอบโจทย์ใคร
แล้วมันมีตัวที่มันไปต่อไม่ได้ไหมพี่
มี
แล้วเราทำยังไง
ตัวที่ไปต่อไม่ได้ตัวอย่างของธุรกิจพี่ที่ไปต่อไม่ได้พี่เคยขายน้ำพริกพี่เคยทำแบรนด์น้ำพริกชื่อแบรนด์ว่าน้ำพริกกรุบกริบคือจำได้ตอนนั้นนะมันเป็นช่วงโควิดช่วงโควิดเป็นช่วงที่ทุกคนอยู่บ้านเนาะ
อาใช่ครับ
ขายน้ำพริกเป็นอะไรที่ขายดีมากแต่เจ๊งเราบริหารไม่เป็นเรา
อืม
วางแผนต้นทุนไม่เป็น พี่อ่ะเป็นคนที่รู้สึกว่าถ้าอยากทำอะไรทำเลยแต่บางทีอย่าลืมคิดไปว่าเฮ้ยมันต้องเกิดการวางแผนก่อน
อา
ซึ่งอีวัยรุ่นไฟแรงเนี่ยความไฟแรงเนี่ยแหละมันทำให้เราเจ๊งได้พี่ขายหมดสต็อกเลยนะแต่กลับมานั่งดูเงินตัวเองว่าทำไมกูไม่ได้กำไรเลยวะ
อืม
เพราะเราไม่มีความรู้การที่เรามีความรู้จะทำให้เราสามารถบริหารงานได้และหาเงินจากสิ่งนั้นได้ซึ่งนั่นคือสิ่งที่พี่ไม่มีพี่ไม่มีความรู้เรื่องโภชนาการเรื่องแพคเกจจิ้งจะใส่น้ำพริกในไหนให้เราต้นทุนคุ้มที่สุดจะใส่น้ำพริกยังไงให้มันไม่เกิดการระเหยหรือไม่เกิดความชื้นอะไรเงี้ยพี่ไม่มีความรู้ ก็เลยเป็นสิ่งที่ไปต่อไม่ได้
งี้พูดได้ไหมครับว่า มีแค่ passion หรือว่ามี inspiration ได้อย่างเดียวเนี่ยมันทำให้ธุรกิจสำเร็จไม่ได้
ไม่พอ <laughs> Inspiration กับ
ไม่พอ
Passion คือจุดเริ่มต้นแต่หลังจากนั้นคุณต้องหาความรู้แล้วคุณต้องใช้ประสบการณ์พี่รู้สึกว่าการทำธุรกิจอะ
อืม
connection สำคัญมาก
อืม
ตัวเราคนเดียวอะไม่สามารถไปได้ไกลขนาดนี้เอาจริงๆกันแดดอะถ้ามีแค่เจ้าของแบรนด์คนเดียวไม่มีทีมงานไม่มีองค์กรไม่มีลูกค้ามันก็ไปไกลไม่ได้ พี่เริ่มต้นจากการขายใน IG แบรนด์ Terry เป็นแบรนด์ที่เริ่มจากใน IG ก่อน แต่ต้องยอมรับนะว่าช่วงหลังมา TikTok แรงมาก TikTok มาแรงแบบ
อ่า
แรงจนถึงขั้นที่แบบว่าลูกค้าเขาย้ายไปเราแม่ค้าอย่างเราจะไม่ไปได้ไงถูกไหม
อ่า
ลูกค้าอยู่ที่ไหนเราต้องอยู่ที่นั่น TikTok เนี่ยเป็น บางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันเป็นแอปไร้สาระเต้นเต้นอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วมันคือแพลตฟอร์มที่แบบมีอิทธิพลมากๆสำหรับผู้ซื้อบางทีเราเต้นนะเว้ยแต่เราทาลิปสวยมากมีอยู่คนถาม
อ่า
ขอโทษนะคะเสื้อพิกัดไหนคะลิปพิกัดไหนคะขายได้เฉยก็เลยกลายเป็นแพลตฟอร์มที่ตอนนี้ให้ค่ากับ TikTok มากที่สุดค่ะ
มากที่สุดเลย
ถูกต้อง
อืม มันยากกว่าการที่ประกอบธุรกิจประเภทเดียวยังไงพี่
<laughs> เราต้องมีโฟกัสอย่างล่าสุดทุเรียน อันนี้คือมอยเจอไรเซอร์ที่สกัดมาจากโปรตีนทุเรียนได้ยินคำแรกรู้สึกไงทุเรียนอุ๊ยต้องเหม็นแน่เราอะใช้เวลานานมากกว่าจะสื่อสารให้คนเข้าใจได้ว่าเฮ้ยทุเรียนของเรามันสกัดมาจนแม่งไม่เหลือกลิ่นแล้วแล้วสกัดจนไม่เหลือพิษแล้วจนเหลือแต่โปรตีนที่ทำให้ผิวมันชุ่มชื้นกว่าจะใช้ความรู้ใช้การสื่อสารให้คนเข้าใจได้อะมันยากมาก
อ่า ทำยังไงให้คนเริ่มลองของเราถูกไหมครับอืม
เราต้องทำยังไงก็ได้ให้เขา เปิดใจเปิดใจกับสิ่งนี้ใช่ พี่จะมี tester สมมุติว่าเราขายกันแดดติดแล้วใช่ไหมเราจะมี tester แถมไปกับกันแดดเลยเฮ้ยนี่คือ product ใหม่ของเรานะให้ลอง
อืม
มันคือการให้เขาลองโดยที่เขาไม่ต้องเสียเงิน มันก็ส่วนใหญ่แผนเนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้ลูกค้าเปิดใจได้
ตอนโควิดพี่ทำน้ำพริกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วธุรกิจอื่นตอนที่เรา drive มาก่อนจะเจอโควิดอ่ะมันเจอปัญหาถูกไหมแล้วเราทำยังไง
อืม อ่ะฮะ คืออย่างนี้ต้องขอบคุณมากๆโควิดอะทำให้ยอดขายครีมออนไลน์สูงขึ้นคนอื่นนะโควิดยอดตกใช่ปะแต่อีโควิดของพี่คือแบบเฮ้ยมันเป็นช่วงที่คนใส่แมสแล้วหน้าเป็นสิวแล้วครีมแม่งขายดีมากมันเลยเป็นช่วงที่ทำให้ครีมออนไลน์มันกลับมาบูมแต่ว่าอย่างในฐานะของร้านอาหารนะอันเนี้ยก็มีผลกระทบยอดขายตกไหมตกจริงแต่เรากู้กลับมาได้ตรงที่ว่า
อ่า อ๋อ
พี่อะคิดกับป๊าพี่ว่าเฮ้ยเราขายราดหน้ามันต้องมีวัตถุดิบที่เราขายได้อย่างหมูหมักหมูหมักเป็นอะไรที่คนอะซื้อเยอะมากพี่กูพีคมากเลยนะคือแบบคนนะอยู่บ้านกันเยอะเขาทำอาหารกันเองตอนนั้นเราก็เลยปรับตัวโอเคงั้นเราไม่ขายราดหน้ากับผัดซีอิ๊วอย่างเดียวเราขายหมูหมักแพ็คส่งด้วย
อันนี้คือร้านราดหน้าอพอลโลใช่ไหมครับอ่า
ธุรกิจใหม่ใช่ เป็นธุรกิจใหม่ที่เกิดขึ้นตอนโควิดคือพี่ว่าไม่ว่าจะเจอธุรกิจไหนหรือว่าปัญหาอะไรนะสิ่งที่มันจะต้องมีเลยคือเราต้องปรับตัวให้เป็นเราต้องเรียนรู้ให้ไวเราต้องปรับตัวให้เร็ว
โอเค การทำธุรกิจของกินนะพี่ ทิปส์มันคืออะไรครับ
ธุรกิจของกินที่บอกเลยความซื่อสัตย์ความซื่อสัตย์ต่อตัวเองความซื่อสัตย์ต่อลูกค้าอย่างที่บอก บางทีอะสูตรอะมันมีของมันอยู่แล้วแต่บางทีเราไปเปลี่ยนนิดเปลี่ยนหน่อยเพื่อลดต้นทุนหรืออะไรเงี้ยมันทำให้ เพี้ยน แล้วมันคือพี่ว่ามันไม่ใช่ความยั่งยืนในการทำธุรกิจอาหารทำธุรกิจอาหารอะกว่าจะทำให้คนติดใจรสชาตินี้ได้อะมันใช้เวลานานนึกออกปะเคยเป็นปะกินข้าวเนี่ยต้องไปร้านป้าคนนี้เท่านั้น
อืม
ใช่ครับต้องแบบว่า
ต้องเมนูนี้แล้วต้องคนนี้เท่านั้น
อ่า
ทุกอย่างอ่ะคนกินอ่ะเขาสัมผัสได้อย่างตัวเราเองอ่ะพี่รู้สึกว่าวัตถุดิบอ่ะในการขายร้านอาหารอะวัตถุดิบเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะฉะนั้นความซื่อสัตย์คือที่หนึ่ง
อืมแต่ละธุรกิจของพี่เนี่ยมีการส่งเสริมความยั่งยืนทาง
อืม
SDGs อะไรบ้างแล้วก็ยังไงบ้างครับผม
Terry อ่ะคือตั้งใจเลยว่าเป็นแบรนด์ที่ส่งเสริมเกษตรกรไทย อันนี้คืออยู่ใน key visual ของแบรนด์เลยคืออยู่ในวิสัยทัศน์ของแบรนด์เลย เพราะว่าเราหนึ่งเลยเราเอาสารสกัดผลผลิตต่างๆที่มาจากของไทย
ครับ
มาสกัดทำงานร่วมกับสถาบันวิจัยของไทย แล้วก็ออกมาเป็นผลผลิตหนึ่งเลย ทุเรียนมีรายได้ของประเทศไทยสองสารสกัดจากดอกดาหลาจากทางภาคใต้ก็รายได้เข้าประเทศไทย
อา
แล้วก็ดีลกับสวน เราไม่ได้ผ่านพ่อค้าคนกลางนะ เราดีลกับสวนโดยตรง แล้วก็รับซื้อกับทางสวนให้ชาวบ้านชาวสวนชาวเกษตรกรมีรายได้จากตรงนี้ อืม
ปัจจุบันไปถึงอนาคตที่เด็กรุ่นใหม่เนี่ยเกิดมาเนี่ยจะต้องอยู่กับมันตั้งแต่เกิดเลยคือ
ค่ะ
AI ครับพี่
โอเค
ในยุคของพี่เนี่ยจนถึงปัจจุบันในตอนเนี้ยตั้งแต่เราเริ่ม drive ธุรกิจมาตั้งแต่วันแรกที่เราเริ่มรู้สึกว่าอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง
<laughs> อืม อืม
ด้วย passion หรือด้วยอะไรก็ตามจนมาถึงวันนี้ที่มันมาถึงจุดนี้
อ่าฮะ
AI มีผลยังไงบ้างครับตั้งแต่ step by step มาจนถึงปัจจุบันเลย
ถ้าพูดในมุมของพี่เนาะคือพี่เด็ก Gen Y ตอนปลายพี่เกิดปี1996เป็นปีที่แบบ
อ่า
self-made อะฉันต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเองแต่ปัจจุบันจริงๆอะถ้าเราใช้ AI ให้มันเกิดประโยชน์อะ มันมีประโยชน์มากเลยนะเอาจริงๆคือ ไม่ใช่แค่ในเรื่องของการทำธุรกิจแต่หมายถึงว่าการที่เราเป็น content creator บางทีการคิดคอนเทนต์ AI ช่วยเกลาคำ AI ช่วยหา ความรู้ AI ช่วยตัดคลิป AI ช่วยในการทำอินโฟกราฟิกอะไรต่างๆ คือพี่รู้สึกว่า ถ้าเราใช้มันเกิดประโยชน์อะมันมีมูลค่ามากอือฮึแล้วถ้าสมมุติว่าเด็กที่เกิดมาใหม่ใช่ไหม พี่รู้สึกว่า เขาเกิดมากับ AI แหละแต่ว่าเขาจะต้องใช้มันให้ถูกทางแล้วมันจะเกิดประโยชน์สูงสุดมากๆอือฮึในทางธุรกิจก็เช่นกัน
อืม แล้ว ถ้าคนยุคใหม่ใช้มันไม่เป็นหรือว่ายุคปัจจุบันที่อย่างรุ่นผมอย่างเงี้ยหรือว่ารุ่นพี่แล้วต่อไป
อืม อือฮึ
ถ้ายังใช้มันไม่เป็นอยู่และยังไม่รู้สึกว่ากระตือรือร้นที่จะเริ่มศึกษาหาความรู้จากการใช้ประโยชน์จากมันจะมีผลต่อการทำธุรกิจไหมครับพี่คิดว่า
จริงๆอ่ะพี่ว่ามองได้สองแบบ คนที่ทำด้วยตัวเองอ่ะมันมีนะมันมีจริงๆนะที่ประสบความสำเร็จด้วยตัวเองได้เลยโดยที่ไม่ต้องพึ่งอะไรแต่พี่รู้สึกว่าเดี๋ยวอนาคตอะสังคมมันจะบีบรัดให้เราอ่ะต้องใช้มันอยู่ดี
อ่า อืม
เอาง่ายๆนะทุกวันนี้ในชีวิตประจำวันอ่ะ มันก็จะมี AI เข้ามาซึมเราเรื่อยๆอ่ะ
อ่า
แบบถ้าวันหนึ่งมันหายไปมันรู้สึกว่าอุ๊ยมันไม่ใช่ความสบายของเรามันไม่ใช่มันไม่มีฟังก์ชันมันไม่อะไรเงี้ยมันก็จะรู้สึกอยากได้สิ่งนั้นอยู่ดี
อืม
มันก็เหมือนการหล่อหลอมเข้าไปเรื่อยๆอือหือ
อืม
พี่มีคำแนะนำอะไรกับนักศึกษาที่อยากเริ่มต้นธุรกิจเป็นของตัวเองบ้างครับพี่ว่า
โอเค ในไม่ว่าจะในธุรกิจไหนนะคือมันมาจากการที่เราอะ คิดแล้วทำเลยพี่อย่าบอกว่าพี่ใช้คำว่าคิดแล้วทำเลยในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยคุณจะไม่มีองค์ความรู้แหละศึกษาด้วยแต่ว่า passion มันคือตัวนำให้เราไป ส่วนใหญ่อะสังเกตไหมคนที่เขาประสบความสำเร็จอะเขามาจาก passion มาจากการสงสัยมาจากการ แล้วเขาทำเลยเขาจะไม่ได้แบบเฮ้ย ฉันอยากเป็นเจ้าของแบรนด์แต่ว่าณวันนี้ก็ยังนั่งอยู่นิ่งๆไม่ได้เริ่มอะไรเลยอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้
อืม
แค่ทำเลยไม่ต้องไปกลัวมันอือฮึ
แล้วทักษะอะไรที่สำคัญมากในการเป็นผู้ประกอบการในธุรกิจเป็นของตัวเองบ้างครับพี่
ทักษะในการเป็นผู้ประกอบการในมุมของพี่นะของคนอื่นพี่ไม่รู้นะในมุมของพี่คือการเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ที่ไกล มีมุมมองที่กว้าง สมมุตินะพี่ทำแบรนด์ จะต้องเดินออกมาก้าวหนึ่งมองเข้าไปในแบรนด์ว่าในฐานะลูกค้าคิดยังไงในฐานะทีมงานคิดยังไงในฐานะ partner ที่เขาจะมาลงทุนด้วยคิดยังไงอย่ามองในมุมของการที่เป็น CEO คนเดียวถ้าสมมติเรามองในมุมที่เป็นเจ้าของแบรนด์คนเดียวบางทีเราไม่ได้คิดถึงใจลูกน้อง บางทีเราไม่ได้คิดถึงใจลูกค้ามันจะทำให้ธุรกิจไม่ยั่งยืน ถ้าย้อนกลับไปได้นะพี่จะศึกษาเรื่องอีการทำ packaging น้ำพริกวันนี้พี่อาจจะเป็น <laughs> อายุน้อยร้อยล้าน
เหมือนเรายังข้องใจกับมันอยู่
ที่แบบ
เข้าใจคือ
ว่าทำไมมันถึงไม่ปัง
แล้วธุรกิจที่ประสบความสำเร็จนี้ต้องมีปัจจัยที่สำคัญที่สุดมากครับในการทำธุรกิจต่างๆ
อืม ปัจจัยในการที่ทำให้ธุรกิจสำคัญที่อย่างที่บอกเลยคือเรื่องของความซื่อสัตย์เนาะไม่ว่าจะเป็นในธุรกิจไหนก็แล้วแต่เรื่องที่สองคือ พี่ว่าองค์กรอะมันคือสิ่งที่ทำให้ ประสบความสำเร็จมากๆคนเรามันมนุษย์มันคือสัตว์สังคมเว้ยมันไม่สามารถทำอะไรทุกอย่างคนเดียวได้ณวันนี้เวลามีคนถามว่าทำไมพี่ปาล์มประสบความสำเร็จพี่จะบอกว่า พี่มีทีมที่ดีพี่มีองค์กรที่ดีพี่มีเพื่อนร่วมงานที่ดีพี่มี CEO ที่น่ารักพี่มีคนรอบตัวที่ดีมันจะไม่ได้มาจากตัวเราคนเดียวแล้วก็อีกเรื่องนึงคือเรื่องของความมีวินัยอย่างที่บอก
สุดท้ายความสำเร็จนี้ก็ต้องมาจากที่ระบบที่อยู่ในบริษัททั้งหมด
ข้างในบ้านต้องแข็งแรง
ต้องแข็งแรงที่สุดก่อน
มันถึงจะชายเอาออกไปข้างนอกบ้านได้
ถ้าข้างในอ่อนแอนี้ทุกอย่างก็จะทลายหมดเลย
เละใช่
แรงบันดาลใจก็สำคัญ
อ่าฮะ
วินัยก็ต้องมี
ถูกต้อง
แล้วสองอันเนี้ยพี่ อะไรมันสำคัญกว่ากันหรือว่ามันต้องมีควบคู่กันไปด้วย
อย่างที่บอก passion มาก่อน วันหนึ่งอะ passion หมดไปได้นะ passion ไม่จำเป็นต้องมีทุกวันคือคนเรามันไม่ต้องมี passion ทุกวันสมมติพี่ตื่นมาวันนึง ฉันเหนื่อยมากแบบหมด passion มันมีวันที่หมดไฟ แต่วินัยมันเป็นสิ่งที่ต้องมีเสมอ
อืม
passion มีในตอนเริ่มมันเป็นเหมือนตัวจุดประกายให้แก๊สมันพุ่งอะแต่ที่เหลือมันคือการ maintain มันคือวินัย เพราะฉะนั้นคือ passion ไม่ต้องมีตลอดเวลาได้ไม่ผิดวินัยต้องมีตลอด อ่า
แต่ตอนที่ไม่มี passion มันส่งผลต่อการทำงานแต่ละวันเราไหมครับ
มีค่ะพี่อะเป็นคนที่เขียน to do list ทุกวันคือเคยว่าตอนเด็กๆแบบเวลาไปโรงเรียนแล้วครูจะให้จดการบ้านอะ
อ่าฮะ
ที่เขาจะต้องมีสมุดจดการบ้านว่าเราจะต้องทำอะไรหนึ่งสองสี่แล้วกลับมาให้แม่เซ็นว่าทำครบไหมกลับมาให้ครูดูว่าส่งงานครบไหมพี่อะติดนิสัยเนี้ยมาตั้งแต่เด็กว่าแบบฉันต้องทำอะไรหนึ่งสองสามสี่มันเป็นการรู้ทิศทางในชีวิตของเราในวันหนึ่งว่าจะต้องทำอะไรบ้าง
อื ม
คนที่เขามีเป้าหมายอะเขาจะรู้ว่าเขาต้องวิ่งไปทางไหนสมมุติวันเนี้ยพี่เจอสองทางเฮ้ย ถ้าเราวันนี้เราไม่มี to do list อะเราจะไม่รู้เลยว่าเราควรจะทำอะไรหนึ่งสองสามสี่เพราะฉะนั้นการมี passion เนี่ยมันมีผลต่อ ระหว่างวันในการไปถึงเป้าหมายได้ ใช่
อันนี้คือจบของที่อาจารย์ต้องการละ
โอเคค่ะ
แต่ผมก็อยากจะอันนี้พี่เหลือเวลาไหมครับ
ได้ได้ได้